สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่วันที่ สิบ ของการสร้างแบริเออร์กระสอบทราย บริเวณริมทางตั้งแต่เชิงสะพานชมัยมรุเชฐ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ไปจนถึงก่อนทางเข้าคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ในสัปดาห์นี้ พี่น้องกองทัพธรรม เดินทางจากสะพานชมัยมรุเชฐ ไปจังหวัดชลบุรี เพื่อกรอกทรายใส่กระสอบ แล้วนำมาจัดวางกั้น ระหว่างทางคนเดินและรถเพิ่มเติม เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น โดยมีพี่น้องหลายฝ่ายมีน้ำใจให้ความช่วยเหลือ ทั้งพี่น้องกองทัพธรรม ช่วยกรอกทรายใส่กระสอบ ทีมสันติอโศกได้รับกำลังแรงกาย และรถหกล้ออีกหนึ่งคันไปช่วยขน ทีมกาดเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส ช่วยจัดวางแบริเออร์ในเวลาหลังเที่ยงคืน ทำให้เห็นถึงธารน้ำใจที่หลั่งไหลมาจากพี่น้องหลายฝ่าย มาช่วยเติมเต็มในส่วนที่ขาด ส่งผลให้การวางแบริเออร์ซึ่งเป็นงานที่หนักและยาก ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยความง่ายดายและรวดเร็ว